สุขสันต์วันแม่
ขอบคุณครับ การ์ดวันแม่
การ์ดวันแม่ วันแม่ แม่รักแม่ ขอรักแม่มากเลย I love you mom รักแม่ ฉันรักแม่ ขอให้แม่สวยและรวย
Thank you ขอบคุณนะครับขอบคุณนะคะ แล้วนี่มีอะไรแถมให้ด้วย
ลองเทออกมาดู
อันนี้มีอะไร โอ้ อันนี้คือของขวัญวันแม่นะคะ ของขวัญวันแม่มีอีก นี่ 10 บาท 20 บาท 30 บาท 40 บาท 50 บาท เย้ กอดหน่อยได้ตั้ง 50 บาท รู้ว่าแม่ชอบใช่ไหม
ใช่
หอมแก้ม รักที่สุดในโลกนะครับ
ครับ
เป็นเด็กดีนะครับ
ครับ
ครับผม